ชื่นชอบฮีโร่สายบู๊สายตลกนะครับอย่าง Spider-Man กันบ้างนะครับแล้วก็ใครที่มองหาเกม Spider-Man ที่ยังมีอยู่ใน Play Store แล้วก็ยังน่าเล่นอยู่เนี่ยคือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะพบกับผมอีกแล้ว TANDIKATER กับ สิบห้า เกม Spider Man ที่ยังมีอยู่ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันนะครับก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะสำหรับใครอยากขอเกมมาก็สามารถขอมาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าจะมีเกมไหนน่าโหลดเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลยโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมแรกแล้วก็เป็นเกมที่ใครหลายคนก็น่าจะได้เล่นกันนะครับอย่าง Spider Fighter ทู นะครับสำหรับเกม Spider Fighter ทู จะเป็นเกมแนว Spider-Man ที่ต้องบอกเลยว่าทำมาได้ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยในภาคนี้นะครับจะเล่นในรูปแบบ สอง ดี แล้วก็มีภารกิจต่างๆให้เราเนี่ยไปเลือกเล่นกันค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ตัวเกมจะมีระบบการอัปเกรด skill แล้วก็ระบบด่านที่เราเนี่ยสามารถเล่นผ่านด่านไปเรื่อยก็จะไปเจอบอสต่างๆนะครับเราสามารถเล่นได้ตามที่เราต้องการนะครับตัวเกมจะอยู่ในรูปแบบภาพมุมมองบุคคลที่สามแต่ว่าตัวเกมยังไม่ปล่อยให้เป็น Open World นะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับภาพกราฟิกมันจะเป็นแนว polygon นะครับเนาะก็สำหรับใครต้องการที่จะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมที่ทุกคนหลายคนก็น่าจะได้เล่นกันแล้วก็เป็นเกมที่อัปเดตมาให้ทุกซีซั่นอย่างเกมที่มีชื่อว่า Marvel Future Fight นะครับสำหรับตัวเกม Marvel Future Fight นะครับจะเป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี ที่เราเนี่ยจะรวบรวมเราตัวของฮีโร่ใน Marvel มาอยู่ในเกมซึ่งเราเนี่ยสามารถเลือกเล่นได้ว่าเราเนี่ยจะเล่นตัวไหนจะเอาตัวไหนไปเล่นนะครับซึ่งตัวเกมนะครับจะมีการอัปเดตตัวละครทุกครั้งนะครับที่หนังฉายหรือว่าตัวของอนิเมะตัวของค่าย Marvel ฉายนะครับจะมีตัวละครใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกใช้กันค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงนี้ก็จะมีตัวของ Spider-Man นะครับในภาคใหม่ก็ออกมาเขาก็เลยเอา Spider-Man เข้ามาอีกตัวนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่เล่นสนุกแล้วก็กราฟิกภายในเกมก็น่าจะมีกราฟิกที่น่าสวยงามมากๆเลยตัวเกมมีโหมดเนื้อเรื่องมีอัปเกรดตัวละครด้วยเหมือนกันนะครับเนาะก็สำหรับใครต้องการที่จะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้ก็ได้ภาพกราฟิกก็จะเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างสวยนะครับภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะ ก็มาอยู่สำหรับเกมแนวเลโก้บ้าง แต่ว่าเป็นเกมที่มี Spider-Man นะครับ อย่างเกมที่มีชื่อว่า Lego Marvel Super Hero นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว Lego ที่จะเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องผสมกันไปด้วยนะครับตัวเกมนะครับจะมีตัวละครต่างๆที่อยู่ใน Marvel เนี่ยมากถึง เก้าสิบเอ็ด กว่าตัวเลยนะครับ ก็มีตัวละครเด่นๆ อย่างพวก Iron Man Spider-Man กัปตันอเมริกา หรือว่าจะเป็นพวกฮักก็มีเหมือนกันนะแล้วก็ตัวภารกิจต่างๆที่จะให้เราเลือกเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ ตัวเกมยังสามารถเล่นผ่านตัวของ Joy Controller ได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นผ่าน Joy Controller ก็เล่นสำหรับใครที่อยากเล่นผ่านตัวของหน้าจอก็ได้เหมือนกันนะครับ ภาพกราฟิกจะเป็นแนวเลโก้นะครับภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้าง แล้วก็มุมสูงนั่นเองนะ Spider-Man Fighter ทรี นะครับ ต่อจากภาค สอง ในเกมแรกที่แนะนำไปเลยนะครับ ตัวเกมในภาค สาม ไม่มีอะไรมากมายเพิ่มขึ้นแค่เพิ่มให้เป็นโลกแบบ Open World นะครับ ก็คือกราฟิกมันจะยกระดับขึ้นมานิดนึง แล้วก็เปิดให้เราเนี่ยไปโลดแล่นในเมืองนะครับเนาะก็คือวิ่งเล่นตามที่เราต้องการได้เลย แต่ว่าตัวเกมจะมีภารกิจโผล่มาเรื่อยๆนะ เราทำไปเสร็จภารกิจหนึ่งก็จะมีภารกิจหนึ่งโผล่มา เราทำเสร็จอีกภารกิจหนึ่งก็จะมีภารกิจหนึ่งโผล่มาเรื่อยๆ ให้เราได้ไปทำกัน ส่วนการอัปเกรด skill ก็ยังคงเป็นแบบเดิมนะครับ ก็มีพวก skill ที่คุ้นเคยกันดีนะครับเนาะ ภาพกราฟิกก็มีการอัปเกรดขึ้นมาภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่ สาม นั่นเองนะครับเนาะก็สำหรับใครต้องการที่จะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปโหลดเล่นกันได้นะเป็นเกมฟรีด้วยนะโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวเกมการ์ดกันบ้างนะครับสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Marvel Snap นะครับสำหรับตัวนี้เป็นเกมที่รวบรวมเหล่าฮีโร่ภายในตัวของ Marvel เนี่ยมาสู้กันแบบ card battle นะครับแล้วก็ดวลกับผู้เล่น หนึ่ง วี เอส หนึ่ง นั่นเองนะครับตัวเกมนะครับจะรวบรวมทั้งตัวของตัวละครมาเวลเองแล้วก็ตัวของไวไลท์มาใส่ด้วยให้มีความสมดุลหรือว่าใครที่อยากเล่นฝั่งไวไลท์ก็สามารถไปเล่นฝั่งนั้นก็ได้นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นฝั่งตัวฮีโร่ก็สามารถไปเล่นได้เหมือนกัน เกมจะมีระบบการอัปเกรดตัวของการ์ดด้วยนะครับเนาะแล้วก็จะมีพวกการ์ดต่างๆที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถชนะศัตรูได้ง่ายเหมือนกัน ภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าสวยใช้ได้นะครับมีตัวของคัตทรง cutscene ในการโจมตีด้วยนะครับเนาะเกมแนวต่อสู้กันบ้างนะครับ ใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวต่อสู้นะครับ แล้วก็เป็นแนวสไตล์มาเวลด้วยเนี่ย คือต้องห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Marvel Contest of Champion นะครับ ตัวเกมนี้นะครับจะรวบรวมเหล่าฮีโร่ใน Marvel มาต่อสู้กันนะครับเนาะ ตัวเกมค่อนข้างจะเปิดโอกาสให้เราเนี่ยไปเลือกจัดสรรตัวละครต่างๆ มาต่อสู้กันค่อนข้างเยอะแยะมากมายรวมไปถึงสไปเดอร์แมนเองนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเกมนะครับค่อนข้างที่จะ มีตัวละครต่างๆที่เราเลือกเล่นเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับก็คือรวบรวมมาหมดทุกตัวละครแล้วก็มีการอัปเกรดตัวของตัวละครด้วยให้มีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นได้นั่นเองนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมแนวต่อสู้อยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากเล่นเกมที่มี Spider-Man อยู่ด้วยก็คือเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งละกันนะครับเนาะก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับผม โอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมที่ต้องบอกว่าเป็นเกมแนวเล่นชิวๆแล้วก็เป็นแนว Spider-Man กันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Spider Hero Man Endless Runner นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว Spider-Man ที่ทำมาคล้ายตัวของ Subway นะครับก็คือวิ่งในทางรถไฟนะวิ่งไปเรื่อยจนกว่าเราจะตายนั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมก็จะมีระบบต่างๆที่คล้ายกับ Subway เกือบทั้งหมดแต่ว่ากราฟิกอาจจะด้อยกว่านะครับกราฟิกอาจจะ drop ลงมากว่าเลยนะครับเนาะแต่ก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกอยู่เหมือนกันนะครับเล่นชิวๆเล่นเพลินๆไม่ขีดสเปคด้วยตัวเกมยังมีระบบตัวของสกง skin ให้เราได้ไปเลือกใส่เลือกเล่นกันด้วยนะครับมีระบบการพลังงานมีระบบการสเก็ตบอร์ดก็มีเหมือนกันนะครับเนาะภาพกราฟิกก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้เลยนะใครที่ชื่นชอบ อาร์ พี จี นะครับแล้วก็เป็นแนวพวก Marvel Super Hero มี Spider-Man อยู่ด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Marvel Future Revolution นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ทำมาได้ค่อนข้างจะสมจริงมากๆในเรื่องการออก skill ในเรื่องการสร้าง costume ในเรื่องการทำ quest นะครับสู้กับปีศาจเนื้อเรื่องมีเกือบหมดเลยทีเดียวนะครับภาพกราฟิกค่อนข้างสวยงามมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมจะมีระบบ quest ต่างๆให้เราไปเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะมีระบบการอัปเกรดมีระบบการเปิดกาชาปองก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็ภาพกราฟิกมันจะเป็นแนวภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะกินสเปคเลยมือถือสเปคต่ำไม่สามารถเล่นได้เลยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะก็มาอยู่สำหรับเกมเล่นชิวๆเล่นเพลินๆกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Web Master ทรี ดี นะครับตัวเกมนี้จะอิงจากตัวของ Spider-Man เลยเรานี่จะได้รับบทเป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็ไปต่อกรกับพวกเหล่าร้ายนะครับซึ่งภายในตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้ส่งถุงมือพ่นใยมาแล้วก็ไปยิงใส่พวกเหล่าร้ายให้ตายจนหมดนะครับในแต่ละด่านตัวเกมจะเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับยิ่งเราผ่านด่านไปเรื่อยๆเยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีศัตรูจะมีระบบตัวของ skin ถุงมือด้วยนะครับให้เราไปใส่กันด้วยแต่ว่าค่าพลังก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับเนาะภาพกราฟิกก็ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างจะดีภาพมองในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งนะครับเนาะก็ไปลองเล่นกันได้นะโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกม Spider-Man ที่เป็นแนว จี ที เอ กันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Stickman Rope Hero Spider Game นะครับเนาะสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกม Spider Man ที่เป็นในรูปแบบ Stickman นั่นเองนะครับเนาะตัวเกมไม่มีอะไรมากนะครับแค่เราลงไปใน map แล้วก็เดินเล่นยิง ชาวบ้านหรือว่าจะเล่นตามภารกิจก็แล้วแต่เรานะครับ เพราะว่าตัวเกมมันค่อนข้างจะเปิดโลกให้เป็นแบบ Open World ค่อนข้างจะมากมายเลยทีเดียวนะครับเนาะแล้วก็ภาพกราฟิกก็ไม่กินสเปคอะไรมากนะครับแล้วก็ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่ สาม นั่นเองนะครับเนาะก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะ เราก็มาอยู่สำหรับเกมแนว MOBA กันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Marvel Super War นะครับตัวเกม Marvel Super War นะครับก็เป็นเกมที่จะรวบรวมเหล่าฮีโร่ใน Marvel มาต่อสู้กันนะครับก็คือมีเยอะมากมายมีทั้งตัวของฝั่งดีแล้วก็ฝั่งร้ายนั่นเองนะครับรวมไปถึง Spider-Man ของเราก็มี ตัวเกมจะมีการอัปเกรด skin ต่างๆ มาให้เราเนี่ยได้ไปซื้อกันด้วย ใครที่อยากมีตัวละครเท่ๆหน่อยก็สามารถไปเอา skin นะมาเล่นได้ด้วยนะครับตัวเกมไม่มีอะไรมากรูปแบบการเล่นก็คือตีป้อมฝั่งตรงข้ามให้จบให้หมดก็ชนะไปนะครับเนาะก็มีการใส่ลงใส่ rune ด้วยนะครับเนาะก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกม MOBA แล้วก็เป็นแนวฮีโร่อยู่เนี่ยก็คือไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะ Marvel Strike Force นะครับเนาะสำหรับตัวเกม Marvel Strike Force นะครับจะเป็นเกม Marvel สไตล์แนว Turn Based อาร์ พี จี นั่นเองนะครับที่เราเนี่ยจะจัดทีมนะครับเพื่อจะต่อสู้กับฝั่งตรงข้าม ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนว Turn Based ทั่วไปนั่นแหละก็คือจัดทีมตามธาตุแล้วก็นำไปต่อสู้กับศัตรูนะครับแล้วก็ตัวเกมจะมีระบบการเปิดกาชาปองนะครับแล้วก็มีการอัปเกรดตัวของตัวละครด้วยเหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นเกมนี้ที่น่าเล่นแล้วก็เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้เลยทีเดียวนะครับเนาะก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้แล้วก็ชื่นชอบในสไตล์ turn-based ด้วยเนี่ยไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมต่อมาอย่าง Marvel Puzzle Quest Hero อาร์ พี จี นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมเรียงเหรียญในสไตล์ Marvel นะครับที่จะทำให้ตัวละคร Marvel สามารถต่อสู้กับฝั่งศัตรูได้นะครับตัวเกมจะเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับในการต่อสู้เกมนี้นะครับเราเนี่ยจะได้เรียงเหรียญนะครับยิ่งเรียงเหรียญได้ combo เยอะนะครับทำให้ตัวของฮีโร่ของเราชนะตัวของศัตรูได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวเกมยังสามารถนำเหล่าฮีโร่ในรูปแบบต่างๆ มาเล่นได้ด้วย ก็สำหรับใครต้องการที่จะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะ ก็มาอยู่สำหรับเกมที่มีชื่อว่า Spider Hero Sim Game นะครับ ตัวเกมนี้จะเป็นรูปแบบเกมแบบ Open World กันอีกแล้วนะครับก็คือลงไปใน map จะเล่นอะไรก็เล่นนะครับ เรานี่จะต่อสู้กับตัวของศัตรูหรือว่าเราจะวิ่งเล่นก็ได้ ตัวเกมไม่มี quest อะไรมากมายนะครับ เน้น Open World ซะส่วนใหญ่นะครับเนาะแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้เลยทีเดียวนะครับ ใครที่มองหาเกมสนุกสนุกเล่นเพลินๆไม่ต้องคิดอะไรมากอยู่เกมนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมสุดท้ายแล้วก็มาแนวอินดี้แล้วก็มาแนวสไปเดอร์แมนบ้างในสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Web Shot Super Hero Fight นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Spider-Man ที่เราเนี่ยจะขึ้นไปสู้กับเหล่าร้ายบนตึกนะครับ ซึ่งตัวละครนะครับค่อนข้างจะมีความน่าเล่นมากๆนะครับ คือเราแค่ยิงใยใส่ศัตรูให้ตายก็พอนะครับแล้วก็จะมีการหลบตัวของกระสุนตัวของตัวละครด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีการโหนใยด้วยนะครับ ตัวเกมรูปแบบการเล่นค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีระบบการเปลี่ยน skin ด้วยนะ skin ตัวละครก็มีแล้วก็จะมีระบบพลังอื่นๆที่แฝงมาด้วยนะครับเนาะโอเคนะครับก็มีบ้างสลับ สิบห้า เกม แนว Spider-Man ที่ยังมีอยู่ใน สโตร์ สองพันยี่สิบสาม นะก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม
Closer.